มากันที่ละครเรื่องเพลิงนรีกันบ้างค่ะ คืนนี้จะได้ชมกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นสายฟินหรือเปล่าคะพี่แหม่ม
พี่เป็นทุกสายค่ะ
<laughs> คืนนี้ค่ะห้ามพลาดเลยทีเดียวเป็นอีกหนึ่งฉากสำคัญของละครเรื่องนี้นะคะ ที่คุณภพกับเกรซเขาจะต้องมาเข้าฉากกันค่ะเบื้องหลังฉากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราให้ชมกันก่อนเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อทีภพถูกมัดมือชกให้มั่นกับกรนันหรือเกรซในละครเรื่องเพลิงนรี งานนี้คนที่ยิ้มหน้าบานและมีความสุขที่สุด ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายสาวๆ ทั้งเกรซ การดา และคุณย่าอย่างพี่ตุ๊กดวงตา แต่ที่น่าเศร้าที่สุดก็เห็นจะเป็นพระเอกของเรื่องที่ให้ยิ้มยังไงก็ยิ้มไม่ออกค่ะ โดยฉากนี้หนุ่มเนื้อหอมจะเป็นใครไปไม่ได้ เพราะเป็นขวัญใจของบ้านบุรพเกียรติทั้งในจอและนอกจอ จนพี่ตุ๊กดวงตาต้องขอเซลฟี่กับพระเอกหล่อตลอดกาลอย่างพี่ติ๊ก เก็บไว้เป็นการส่วนตัวค่ะ ส่วนเบื้องหลังฉากนี้ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร แต่จริงๆ แล้วคนที่น่าสงสารที่สุดก็เห็นจะเป็นพระเอกของเรื่อง กับท่านั่งเจ้าปัญหาที่เจ้าตัวบอกว่าทุกส่วนดูแน่นไปหมดค่ะ
คนที่มีปัญหาคือพี่ติ๊ก
คือผมนะฮะคือคนอื่นไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าพ่อแม่อะไรต่างๆเนี่ยครับนั่งบนเก้าอี้กันน้องโยเกิร์ตเนี่ยเขาแบบผอมเพรียวชุดสบายๆแต่ของผมเนี่ยชุดทุกอย่างมันแน่นไปหมดเลยครับแล้วมันแน่นเป็นช่วงๆเลยครับแน่นช่วงเอว แน่นช่วงสะโพกช่วงเป้า <laughs> อะไรเยอะซึ่งมันทำให้การนั่งพับเพียบยากมากครับทั้งฉากทั้งชีวิตจริงก็ผ่านมาแล้วนะฮะหลายอย่างก็ทำให้แบบสบายๆ ก็ไม่ได้เกรงอะไรแล้วก็แต่ว่าเพียงแต่ว่า ในซีนเนี่ยครับในฉากเนี่ยเราจะต้อง มันไม่ happy กับสิ่งนี้ ที่เขาทำกับเราอย่างเงี้ยครับต้องฝืนความรู้สึกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเจอสาวสวยนางแบบอย่างนี้ก็รู้สึกว่าก็ต้อง รู้สึกไม่เหมือนผมตอนนี้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าคนที่กำลังอยากจะมั่นกับผู้หญิงคนนี้ก็ <laughs> ถ้าเหตุการณ์ในเรื่องนะครับคือผมเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยจีสนะครับ
เออ
เพิ่งไปแบบกุ๊กกิ๊กกับ นางเอกมาแบบรู้สึกว่าเราน่าจะ เป็นแฟนกันได้อะไรก็กำลังแบบ กำลังดีเลยครับแล้วก็เราต้องกลับมาก่อนนะครับพอกลับมาเจองานมั่นแบบนี้ปุ๊บ
หนูก็ไปฉกตัวเขามามั่นเลย
เสียนันท์ช่อลำเจียกรายงาน
เออนะ
พี่ติ๊กแสดงสบายเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ต้องทำหน้าแบบว่าไม่ค่อยสเบยเนี่ย เป็นเพราะว่า
อืม
คับขานะคะ
<laughs> ค่ะนั่นก็เป็นอีกฉากหนึ่งซึ่งห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นฉากที่ติ๊กบอกไว้แล้วค่ะว่าเซอร์ไพรส์หลังจากที่กลับมาจากเมืองไทจิสนะคะ ก็ไม่อยากจะ spoil อะไรมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่า <laughs> สำหรับซีนนี้ต้องดูนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ยังอยู่ที่ไทจิสนะคะพระนางคู่นี้ค่ะ
ค่ะ
อยากให้เห็นนะคะว่าทำอะไรอยู่บ้างที่ไทจิส
อืม
แฟนละครสายฟินนะคะ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ ซีนนี้ต้องดู
ถ้าตอนนี้เราปล่อยใจให้ว่างเราทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วเรามานั่งถามตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงสำหรับผมหัวใจหายไปครึ่งนึงแล้วคุณล่ะคุณรู้สึกยังไง
เห็นไหมคะ
โอ้ยหวานทะลุหิมะเลยค่ะ
สายฟินห้ามพลาดเด็ดขาดนะถ้ามีผู้ชายคนไหนมาบอกเราว่าหัวใจของเราหายไปครึ่งหนึ่งอะฝน
จะรีบถามว่าหายไปไหนคะ
<laughs> โอ้โหไม่ฟินแล้วอย่างนี้ไม่ฟินไม่โรแมนติกแล้วค่ะอันนี้ออกแนว
ไม่
comedy แล้วนะคะ
เราต้องชัดเจนค่ะว่าหายไปไหนอาจจะไม่ได้หายไปที่เราก็ได้อาจจะหายไปที่คนอื่น
ค่ะคืนนี้นะคะเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับละครเรื่องเพลิงนรีก็ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะทางช่อง 3 แล้วก็ช่อง 33 เวลา 20:15 น.นะคะ
ค่ะ